อ่ะล่าสุดกำลังจะมีคอนเสิร์ตกับ
ครับ
เพื่อนรักเราเลย
โอ๊ต ปราโมทย์น้องชายที่รักของผม
อ่า ค่ะ
ครับ
น้องทำไมต้องเป็นคนนี้คะ
ถ้าเป็นคนอื่นด่าแล้วเขาคงโกรธ
อ่า
สมมติเอาพี่กิมไปอย่างเงี้ย
อ่า
ก็คือจบ
<laughs>
ก็คือเริ่มต้นก็คือด่าจนจบคอนเสิร์ตแล้วคนดูก็คือเช็คบิลกลับได้เลย
ไม่ได้ร้องเพลงเลย
ไม่ได้ร้องเพลงแต่ถ้าเป็นโอ๊ต ปราโมทย์มันจะแบบอ่ะแข่งแข่ง ด่าไปด่ามาส
อ่า
นุกสนานกันไปอ่ะไปหาเรื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
แล้วก็ที่สำคัญไม่ได้มีแค่ผมกับโอ๊ต ปราโมทย์ถ้ามีกันสองคนไม่กล้าจัด Impact
ค่ะ
นะก็มี
ก็เลยมีนักดนตรีด้วย
มีนักดนตรีด้วยใช่
เออ
อะไรของคุณวะเนี่ย มีแขกรับเชิญ
ค่ะ
ซึ่งแขกรับเชิญเนี่ย ปัจจุบันนี้น่าจะเปิดแล้วนะน่าจะเปิดแขกรับเชิญแล้ว
อ่าเป็นใครคะ
ปัจจุบันเราเราพูดได้ยังอัน
ปัจ พูดได้เลยสิปัจจุบันอะใครอะ
ออนพวกเนี้ย
นี้คุณออนออนอ๋อคุณออนวันนี้เหรองั้นยังไม่เปิด
อ๋อ
คือที่ยังไม่เปิดก่อนที่ยังไม่เปิดแขกรับเชิญเพราะอะไรเพราะว่ากลัวไม่มีคนไปดูพวกเราสองคน
อ๋อ
อันนี้เราขอกันทางทีมบอกว่าพี่ก่อนจะเปิดแขกรับเชิญขอขายในนามของป๊อป ปองกูลและโอ๊ต
อ่าอ่าอ่า
ปราโมทย์ก่อนเพราะกลัวสุดท้ายแล้วที่นั่งจะเป็นของแขกรับเชิญหมดเลย
อ๋อ
ตอนนี้เราขอ ว้า
อ่าก็เรียกว่าบัตรบัตรโซเอาถูกไหมถ้าเปิดปุ๊บบัตรโซเอาแน่นอน
เปิดปุ๊บก็คือไม่มีใครมาดูป๊อป ปองกูลและโอ๊ต ปราโมทย์
อ่า
import มาแน่
ระดับ import เอารู้เหรอ
เอ้ย
เอ้ย
ๆ มีเลข
เอ้ย
มีเลขเจ็ดเปล่า
เอ้ยเอ้ย
เอ้ ย
เฮ้ย ถ้าเบอร์นั้นมา ไม่ต้องมีป๊อป ปองกูลและโอ๊ต ปราโมทย์ ถ้าถ้ามีเลขเจ็ดมาไม่ต้องมีป๊อป ปองกูลและโอ๊ตปราโมทย์
เออเออเออ
ไม่มี
ไปกันแต่เป็นเป็นศิลปินไทยนี่แหละเนาะพี่โอพี่ป๊อปเนาะ
เออ แต่ว่าเด็ดสุดแล้วก็จริงๆที่มาครั้งนี้คือไม่ไม่ได้มาเขาไม่ได้มาแค่แบบเป็นแขกรับเชิญนะ
อืม
จริงๆทุกคนมาต้องมีโชว์เป็นของตัวเองแล้วเป็นโชว์แบบ
อ่า
สมมติเรามีเวลาโยนให้เขาเจ็ดนาทีเนี่ย
ก็โชว์ไปเลย
เขาต้องทำเจ็ดนาทีที่เด็ดดวงที่สุดในชีวิตเขาแล้วออกมา
ซึ่งดีกว่าโอ๊ตและป๊อปแน่นอน
ใช่
อ่า
คอนเสิร์ตนี่มองไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงแต่ว่าถ้าแบบถ้าเริ่มสนุกสนานก็อาจจะแบบเลยเถิดไปสักแบบสามชั่วโมงสี่สิบนาทีอะไร
ค่ะ
แล้วเพลงที่จะ
อย่างเงี้ย
อ่า
ร้องจริงๆกี่กี่เพลงเพราะว่าน่าจะคุยกันเยอะอะ
อืม เอาจริงนะให้พูดตรงนี้เลยนะ
อ่า
ยังไม่รู้เลย
<laughs>
เออมีความกระเฮี้ยนกระหือรือมากเลยครับเพราะว่า หนึ่งคือได้มีโอกาสผมเป็นคนที่รับงานผับไม่ได้เพราะว่าด้วยความเป็นโรคอ้วนกลัวมันจะกลัวจะมีปัญหา
อืม อ๋อ
ก็เลยคิดถึงการเล่นคอนเสิร์ตมากๆแล้วก็ยังบอกโอ๊ตว่าแบบเนี่ยเป็นการแบบส่ง
อืม
ถ่ายทอดความคิดถึงเราในคอนเสิร์ตนี้ให้เต็มๆเลยนะเอาให้แบบ
อืม อืม
เอาให้ที่สุดเลยว่าแบบเวลาเห็นโชว์พวกเราแล้วกลับไปบ้านเขาจะต้องแบบ
อืมอืม
อิ่มอกอิ่มใจที่ได้มาดูเริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคมขอบคุณมากครับเริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับขายบัตรตัน
อ่า
Fight ตันนะครับก็เข้าไปดูกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 The Concert นะครับเข้าไปกดกันได้เลยเต็มที่ครับ